โฮมโปรทุ่มงบกว่า 40 ล้าน ชวนคนรักบ้านส่งท้ายปีกับมหกรรมความคุ้มช้อปส่งความสุขแบบรักโลกในงาน โฮมโปร เอ็กซ์โป ช้อปครั้งยิ่งใหญ่ ครบ คุ้มทุกสินค้าเรื่องบ้าน พร้อมผนึกกำลัง SCG ร่วมผลิตสินค้ารักโลก ตอบรับเทรนด์ความยั่งยืน พร้อมจำหน่ายสินค้ารักโลก ที่ผลิตจากวัสดุเหลือใช้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผู้บริโภคได้มีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็น shopping bag จากสายรัดพลาสติกขนส่งสินค้า กล่องสแต็กโก้พลาสติกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุด ถุงขยะจากพลาสติกฟิล์มยืดที่ใช้พันรอบสินค้า และกระเบื้องทาลา ที่มีส่วนผสมของสุขภัณฑ์เก่า และยังคงความครบครันของสินค้าเรื่องบ้านไว้ทุกแผนก รวมไปถึงกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาพร้อมสิทธิพิเศษแบบรักโลก ในแคมเปญแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ เพียงนำของเก่ามาแลกซื้อของใหม่ในงานที่ร่วมรายการ รับทั้งส่วนลดและสิทธิ์ผ่อนชำระจัดหนักความคุ้มระหว่างวันที่ 2-10 ธันวาคม 2566 นี้ ที่ Impact เมืองทองธานีฮ9-10 รวม 9 วันเต็มค่ะ
งานในวันนี้ก็เป็นงานช็อปส่งท้ายปีนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้มาซื้อของไปเป็นของขวัญก็ได้นะครับ ของขวัญปีใหม่ก็ได้ หรือตกแต่งบ้าน เพื่อที่จะฉลองปีใหม่นะครับ แล้วก็เรายังมีเรื่องของช็อปสำหรับรักโลกนะครับ เพราะว่าเรามีสินค้าที่เป็นลักษณะสินค้าของ รีไซเคิลนะครับ Circular Product เข้ามาขายในงานนี้ด้วยครับ
คอนเซปต์หลักของการจัดงานในปีนี้ครับผมคืออะไรครับ
ก็ เป็นธีมช็อปส่งท้ายปีครับ ก็มีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็สินค้าที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะครับ นำมาลดราคานะครับ เพื่อให้ ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาช็อปนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆ ไม่ว่าจากทาง คู่ค้าเราเอง หรือจาก บัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการนะครับ แคมเปญแลกเก่าเพื่อโลกใบใหม่เนี่ยเป็นแคมเปญที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้การพัฒนาของเราเนี่ยมันยั่งยืนขึ้นนะครับ ก็เราเอาสินค้าที่ลูกค้าที่ไม่อยากเลิกใช้แล้ว หรือบางครั้งลูกค้าอยากจะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเอาสินค้าตัวเก่าไปไว้ที่ไหนนะครับ เราก็มีโปรแกรม trade-in ให้ แล้วก็ตัวสินค้าเก่าที่เราเอามาเนี่ยเราก็เอาไป จัดการอย่างถูกวิธีนะครับ ตัวไหนที่สินค้าชุดอันไหนที่เราสามารถที่จะทำรีไซเคิลได้ เราก็นำไปรีไซเคิลมาเป็น Product นะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ร่วมมือกับ SCG ถ้าเราเห็นในงานหรือด้านหลังเนี่ยครับก็เป็น Product ที่เกิดจากความร่วมมือของเรากับทาง SCG อะครับอ๋อตอนนี้ที่เราทำออกมาเนี่ยก็จะมีถุง shopping bag ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็กล่อง นะครับ พวกกล่องเก็บกล่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีถุงขยะนะครับ แล้วก็มีกระเบื้อง ในโปรเจกต์ที่เราคุยกับทาง SCG ยังมีอีกเยอะนะครับที่เรามี planning กันอยู่ไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับต่างๆที่เราก็มี plan ที่กำลังร่วมมือกันอยู่ครับ
พูดถึงความ
จริงๆเนื่องจาก SCG ก็เป็นคู่ค้าของเรานะครับเรา โฮมโปรก็เป็นลูกค้าของ SCG นะครับก็ พอเรามีเรื่องของเราอยากจะทำสินค้าเนี่ยเราก็นึกถึง SCG เพราะว่า SCG เนี่ยเป็นบริษัทที่มีเป็นผู้นำทางด้านการผลิตและ Innovation นะครับแล้วก็ SCG เองก็ให้ความสำคัญกับ ESG เป็นอย่างมากนะครับเราเลยคิดว่าทาง SCG เนี่ยมีความพร้อมเราก็เลย ขอความร่วมมือกับ SCG แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับจนมีสินค้าที่เราเห็นอยู่ ด้านหลังเนี่ยครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับก็เป็นมหกรรม ใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ มีสินค้ามากมายนะครับไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นอนเฟอร์นิเจอร์ หรือของใช้ในบ้านต่างๆนะครับเอามาลดราคานะครับแล้วมีโปรโมชั่นต่างๆเยอะแยะเลยครับก็อยากเชิญชวน ลูกค้าทุกท่านนะครับเข้ามาช้อปปิ้งนะครับ สินค้าในงาน โฮมโปร เอ็กซ์โป นี้ครับ งานมีทั้งหมด 9 วัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 นะ 10 ธันวานะครับฮอลที่ฮอล
90
9 กับ 10 นะครับ
เอต้านิวครบสบทุกข่าว